ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าสดใสเหลือเกินนะคะ หลังจากที่ยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดได้นะคะ ปิดตลาดนั้นขึ้นมา สามจุดสองเก้า จุดค่ะ ยืนที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองจุดสองเก้า จุด มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ ต่างชาติขายสุทธิออกมา เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้นะคะ มีแรงเทขายทำกำไรออกมาค่ะ ช่วงเปิดตลาดเปิดในแดนลบนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะสวิงตัวนะคะ บวกบวกลบลบ
อืม
แต่ก็ยังยืนในแดนลบอยู่ดี
ใช่ฮะแต่ว่าหลายตัวเองวันนี้ก็บวกขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
มาดูหุ้นไทยล่าสุดกันบ้างครับตอนนี้ก็หลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ลงมานะครับแต่ก็กลับมาปิ่มๆอีกแล้วฮะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถ้วนลงมา สองจุดสองเก้า มูลค่าการซื้อขาย หกพัน ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับ เค ที บี สัปดาห์หน้าจะมีการจ่ายปันผลด้วยนะครับ สามสิบหก สตางค์วันนี้ก็เลยขึ้นมาอีก ห้าสิบ สตางค์ครับอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ ก็ฟื้นตัวมาอย่างต่อเนื่องส่วน InTouch ครับขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทด้าน ดี แท็ก เองก็ไม่น้อยหน้าครับขึ้นมาได้อีก เจ็ดสิบห้า สตางค์วันนี้ราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทไทยพาณิชย์ย่อตัวลงมาบาท ห้าสิบ นะครับแล้วก็โฮมโปรขึ้นมา สี่สิบ สตางค์เดี๋ยวไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยนะครับเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยมีคำถามโดยเฉพาะเรื่องของการขายว่าจะขายดีหรือยังสำหรับหุ้นที่ท่านถืออยู่น่าจะมีกำไรพอสมควรแล้วอยู่ในสายกับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์คุณสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ คุณสมพงษ์คะ หุ้นไทยเปิดตลาดในแดนลบนี่เปิดเพื่อที่จะวิ่งขึ้นไปต่อหรือเปล่าคะ
<laughs> ถามถามได้น่าสนใจครับคิดว่าเป็นลักษณะนั้นนะครับ
ค่ะ
ฮะ
น่าจะน่าน่าจะเป็นลักษณะนะเปิดเพื่อเพื่อจะขึ้นต่อมากกว่านะครับเพราะว่าก็ลบนิดหน่อยประเด็นสำคัญก็คือว่าราคาทองคำเมื่อคืนขึ้นเยอะมาก
อืม
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินไหมคะ
ครับ
ครับได้ยินแล้วครับก็คือราคาทองคำขึ้นเยอะมากซึ่งเอ่อมันเป็นทิศทางค่อนข้างดีของแง่กระแสฟันโฟนะครับเมื่อคืนทองคำขึ้นไปถึง
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กว่านะครับแล้วก็น้ำมันเองก็ก็ขึ้นด้วยแต่เก้าสิบเจ็ดประเด็นหลักก็คือว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเงินบาทวันนี้ก็แข็งค่าขึ้นมานะครับก็ก็ สามสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าว่าว่าเริ่มเริ่มเริ่มแต่เป็นเริ่มไหลออกจากดอลลาร์กันแล้ว
ครับ
นะครับ
อะไรทำให้นักลงทุนกลับมาหาสินทรัพย์เสี่ยงได้แบบนี้ฮะ
ครับผม ก็มองเรื่องเดิมนะครับว่า คิว อี สาม มีมากมองกันว่ามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องมี คิว อี สาม แน่นอนนะประมาณนี้ครับก็เริ่มเริ่มเริ่มโฟกัสกันมาแล้วก็ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าคาดการณ์กันว่าจีนเนี่ยจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างอย่างอย่างแรงเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะ
อืม
hard landing นะครับมันก็จะมีแต่การกระตุ้นของพวกธนาคารกลางของทวีปต่างๆนะครับแล้วก็เลยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเริ่มเริ่มกลับมาคึกอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ภาพของตลาดบ้านเรา ถ้าหากว่าตัวไหนที่ย่อตัวลงมานี่เป็นจังหวะเข้าไปรับไหมคะ โดยเฉพาะกลุ่ม commodity ต่างๆ
ครับก็จะเป็นบ้านปูเอสโซ ไอ วี แอล อะไรพวกนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งแต่ละตัวก็ outperform อยู่เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วกลยุทธ์ในวันนี้ล่ะครับ
ก็ลงมาก็ทยอยซื้ออาหารก็ไม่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 ซีเรียสมากและตลาดเราเองก็ พยายามยืนเหนือพันสองร้อยสามสิบจุดนะครับซึ่งถ้ายืนได้เนี่ยก็จะเป็น buy signal เหมือนกันนะครับแล้วก็น่าจะมีแรลลี่ได้สักสองสามอาทิตย์ก่อนนะครับก็มามองรอบนี้ว่าไปประมาณประมาณต้นเดือนหน้าแล้วก็ค่อยๆเลิกกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
พูดถึงตัว เค ที บี ที่คุณสมพงษ์ก็แนะนำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หลังเพิ่มทุนแล้วก็ตอนนี้แนวโน้มเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
พุ่งขึ้นต่อเนื่องเลย อยากจะให้แนะนำนักลงทุนที่รอขายรวมไปถึงใครที่อาจจะรอจังหวะเข้าซื้อถึงแม้หุ้นจะขึ้นมาขนาดนี้แล้วอะค่ะ
ครับ ก็ยังมองไปต่อได้นะครับผมว่ามันมัน มันพวกเพื่อนๆเนี่ยเขาทำ new high กันไปหมดแล้วของเขา high อยู่ที่ประมาณประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเวลาแถวยี่สิบก็น่าจะโอเคนะครับก็ไม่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 น่าจะแพงมากครับ
หมายก็ ค่ะ
เพราะเพิ่มทุนก็ไม่ได้รุนแรงอะไรอย่างที่กลัวกันกลัวกันมากเกินไปครับ
เพราะว่าตอนนี้ ระดับ สิบเจ็ดจุดเก้า สิบแปด ตอนนี้ยังเข้าได้เหรอคะ
อ๋อสิบแปดแล้วเหรอเอ่อ
ค่ะ
ก็โอเคฮะยังยังยังดูดีนะครับขึ้น ชัดเจนนะครับ
ครับ
ครับ
มีคุณผู้ชมส่งคำถามมาจากทางบ้านนะครับ ตัวแรกครับ ดี แท็ก ต้นทุนประมาณสัก แปดสิบสอง บาท แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมารู้สึกจะ แปดสิบห้า แล้วเนี่ย ควรขายได้หรือยังฮะ
อ๋อก็ยัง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 โฮได้นะครับกลุ่มนี้รู้สึกเอ่อฮอตมากนะครับ
ครับ
ก็น่าจะยังโฮได้อยู่ก็ไม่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 ต้องรีบนะครับตลาดเองก็ดีด้วยครับ
ถือไปได้ต่อแบบสบายๆใจเลยนะครับ
ครับผมครับ
ถัดมาครับ ถามเรื่องของ เอ็กโก้ หน่อยครับ ว่าจะสามารถเข้าไปซื้อได้หรือเปล่าฮะ
เอสโซใช่ไหมฮะ
เอ็กโก้ ครับ โรงไฟฟ้าครับ
อ๋อเอ็กโก้เอ่อไม่น่าสนใจนะครับก็คือว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นผันผวนขาลงเนี่ยหุ้นอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นหลุมหลุมหลบภัยที่ดีนะครับแต่ว่าถ้ามันตลาดขาขึ้นเนี่ยมันทำให้เสียโอกาสนะครับควรจะซื้อหุ้นที่มันมี
อืม
high beta เยอะๆมากกว่านะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหุ้นที่น่าสนใจในมุมของคุณสมพงษ์ณวันนี้มีตัวไหนบ้างคะ
ก็จะมีเอสโซมีบ้านปูมี ไอ พี แอล ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มสื่อสารล่ะคะ
ครับผม
น่าสนใจไหมคะ
สื่อสารจะชอบทรูมากที่สุดเพราะมันมันยังขึ้นน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผม
ทรูยังขึ้นน้อยแล้วก็โอกาสประมูลได้แล้วก็ยังมีสูงอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่ยังยังยังน่าจะไปได้อีกนะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณสมพงษ์สวัสดี
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ดูทิศทางแล้วนะคะ ลงมาเนี่ยก็เข้ารับได้ เพราะว่าคุณสมพงษ์ประเมินว่าแนวโน้มน่าจะไปต่อนะคะ
ครับ
จากความคาดหวังว่าน่าจะมี คิว อี สาม ทางจีนเองจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้
อืม
commodity นั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลมายังตลาดหุ้นด้วยนะคะ มาดูภาพของตลาดหุ้นต่างประเทศกันซะหน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นปิดค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ ไปดูที่ฝั่งของสหรัฐก่อนย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนในตลาดฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการเทขายทำกำไรค่ะ เพราะว่าดาวโจนส์เนี่ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบหลายปีระหว่างวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ย่อตัวลงมานะคะ ลบลงไป หกสิบแปดจุดศูนย์หก จุดนะคะ ยืนที่ หนึ่งหมื่น สามพันสองร้อยสามจุด ห้าแปด จุดค่ะ ในขณะที่ NASDAQ ลงมา แปดจุดเก้าห้า จุดนะคะ เอส แอนด์ พี ลงมา สี่จุดเก้าหก จุด ส่วนฝั่งยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวกกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีข่าวจากฝั่งของสเปนนะคะ เพราะว่าต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลสเปนนั้นปรับตัวลดลงในการประมูลขายตั๋วเงินคลังเมื่อวานนี้นั่นเอง และที่สำคัญตอนนี้นักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงรอนะคะ การประชุมผู้นำยุโรปค่ะ เพื่อรอดูมาตรการการแก้ไขปัญหาหนี้ในภูมิภาค ดูซิว่าจะมีความคืบหน้าไหมนะคะ ก็ดันให้ฟุตซี่ร้อยนั้นขึ้นมา สามสิบสามจุดหนึ่งห้า จุดในขณะที่ ซี เอ ซี ของฝรั่งเศสขึ้นมา สามสิบสอง จุดนะคะ ดัค ของเยอรมนีขึ้นมา ห้าสิบห้า จุด ส่วนตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ ส่วนใหญ่เปิดในแดนลบค่ะ คุณผู้ชม โตเกียวลงมา ห้าสิบเก้า จุด สิงคโปร์ลงมา ยี่สิบสี่ จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงลงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จุด เวสเตไต้หวันลงมา สิบแปด จุดนะคะ มะนิลาลง ยี่สิบเก้า จุด ส่วนมาเลเซียบวกสวนทางขึ้นมา สอง จุดนะคะ โซลลงมา สิบหก จุดค่ะ มาดูบาทไทยกันหน่อย เปิดเช้านี้แข็งค่าค่ะ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสอง สตางค์ถึง สี่สิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากปิดไปเมื่อวันช่วงเย็น สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสี่ สตางค์ถึง สี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ทองคำล่ะคะ ต้องเรียกได้ว่าขาขึ้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าราคาทองคำถ้าหากทะลุ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นสัญญาณของขาขึ้นนะคะ
อืม
เมื่อคืนนี้ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ แต่เช้านี้ย่อลงมาแล้วนะคะ ยังไม่ผ่าน หนึ่งพันสี่ พันหกร้อยสี่สิบ นะคะ ลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เหรียญก็ต้องจับตาดูว่าจะมีแรงเทขายหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าสามารถขึ้นไปยืนได้ต่อเนี่ย โอกาสที่ทองจะไปถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญก็มีสูงนะคะ ทองเมื่อคืนนี้ขึ้นมาเกือบเกือบยี่สิบ เหรียญค่ะ ไต่ระดับขึ้นมาจาก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ราคาของบ้านเราเช้านี้ก็เลยปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ส่วนรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ขายออก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นักลงทุนคาดหวังกันนะคะว่ามาตรการ คิว อี สาม และการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งจีนจะมีขึ้น เลยทำให้ราคาทองขึ้นมาขนาดนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องดูแนวต้านกันให้ดีด้วยถ้าหากว่าไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะร่วงได้เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการกันด้วยนะคะ มาดูน้ำมันดิบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เป็นยังไงฮะ
เมื่อคืนนี้ค่ะคุณโมนายขึ้นมาทั้งสองตลาดเลย อย่าง ดับเบิลยู ที ไอ ใน ไนเม็กซ์ เนี่ยขึ้นมา เจ็ดสิบเอ็ด เซนต์นะคะ ยืนที่ เก้าสิบหก เหรียญ หกสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ที่ลอนดอนเนี่ยขึ้นมา
อืม
เก้าสิบสี่ เซนต์ค่ะ ยืนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ
มีแต่ตัวเลขดีๆนะครับในช่วงนี้ก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ของทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ของฝั่งสหรัฐในช่วงปลายเดือนสิงหาคมกับช่วงต้นเดือนกันยายน และก็เช่นเดียวกันครับในสัปดาห์ขอไปฮะในช่วงหน้านี้เลยธุรกิจที่จะพาไปสำรวจตรวจสอบคุณธนวัฒน์มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พิเศษธุรกิจหนึ่งมาครับและเป็นธุรกิจที่พูดชื่อไปปุ๊บทำเอาน้ำย่อยผมเรียกร้องทันทีนะฮะจะเป็นธุรกิจไหนเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ